ลิงจั๊กจั๊ก ใหม่ ดาวิกา ลั่นถามซีนนี้เหมือนปะ นักแสดงชั้นนำแนวหน้าเมืองไทยอย่างใหม่ ดาวิกากับไลฟ์สไตล์ที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งอยู่ในชุดเดรส ชุดไทย บิกินี่ หรือจะแต่งแบบเรียบง่ายตามแฟชั่นทันสมัย ก็ดูลงตัวไปหมดทุกองศา จนหลายคนยกให้เป็นไอดอลในการแต่งตัวเลยก็ว่าได้ ล่าสุด เธอเปิดเซตภาพถ่ายแบบท่อนบนแซ่บสุดๆในเสื้อลูกไม้สีฟ้า พร้อมระบุแคปชั่น รูปสุดท้ายเหมือนลิงไหมคะ จุด ทำเอาโลกออนไลน์ออกมาตอบกันว่า ลิงอะไรสวยขนาดนี้คล้ายอยู่นะแม่ท่าได้ค่ะ แต่สวยขนาดนี้ใครจะกล้าหาว่าเหมือนลิง แงแง